เรียนเรื่องของสื่อสารมวลชนมาก่อน
ขี้เกียจขี้เกียจไปกับเขาหรอ
ไม่เคยรู้ มวลชนมาก่อน คือที่ผ่านมาเนี่ยในผลกระแสที่คนถามว่าเอ้ยทำไมทำได้นะพี่บอกเลยว่าพี่เป็น
เป็นจังสี่ซื้อได้แต่ว่าหอดยามเฮ็ดงานกับตึงตึงตังตัง
ก็คือต่อยสเปซสปาแล้วโดนเป้าบ้างไม่โดนเป้าบ้าง สุดท้ายสิ่งที่มันเอามาพัฒนาตัวเองก็คือคำหยาบ เวลาเขาด่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้
ครับผมรอในกลุ่มเหมาเหมาแล้วครับผม
เหมือนการที่พี่มาอ่านข่าวเนี่ย
โทรหาใคร
มันยาก
ฮัลโหล
บริบทของ การควบคุมของกสทช เรื่องของ องค์กรข่าวต่างๆนานาอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเองก็แบบ
โอ้ย
อยุธยาออโต้ลิสเนี่ย
พยายามมากขึ้น
สวัสดีครับทุกคนบ่ายโมงกับสี่สิบหกนาทีนะครับตอนนี้เรามาที่บ้าน พี่นิวนะครับแต่งหน้าไปที่ศาลากลางวันนี้เราจะไป
จดทะเบียน
เราเราเราทอดมันมาเราเราทำ
ทะเบียนรถดิ
เพราะฉะนั้น
ทะเบียนรถ
ถามว่าเราทุ่มทั้งตัวไหมก็
วันนี้เราจะไปพบผู้ว่านะคะเราก็จะไปจดทะเบียนนะคะ
วันนี้เราจะไปพบ ผู้ว่านะครับ
ไม่มีส่วนไหนที่พี่จะไม่เข้าไป
เอาดีๆเอาดีๆ
และและเอา
เอาดีๆ
และที่นี่
เอาดีๆ
หนึ่งพี่จะดูข่าวว่ามีข่าวอะไรบ้าง
เราจะไป
ว่ามัน
ก็เอาเลย
เปลี่ยนนามสกุล
เป็นประเด็นกระแสวันนี้ไหม สองทีมงาน
ไปหานามสกุลไหม
พี่ก็จะเป็นคนดูพี่ก็เป็นคนเคาะเรื่องเอง
แอนท้องติเอง
กี่โมงฮะเคาะเรื่องกันกี่โมง
แล้วแต่เลยครับคือบางครั้งถ้าเราโชคดี
ทุกคนกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบเลยวันที่สิบหก
เราก็จะ บ่ายสองโมง โชคร้ายหน่อย
เมษายนนี้นะครับ
จะได้แข่งตอนประมาณ
เจอกันกับ
เที่ยงออกอากาศ
คอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยในกลุ่มไลฟ์สดนะฮะสำหรับใครที่เหมาเหมาแล้วไม่ต้องซื้อใครที่ยังไม่เหมากดซื้อเป็นรอบได้นะครับร้อยเท่าไหร่
บางวันอย่างเงี้ยตีสี่
ประมาณร้อยซาวนะครับ
คอยโทรไปหาแขกตื่นหรือยัง
แล้วก็มีน้องน้องยูกิไหด้วยนะครับ
ใช่ ไหทองคำ
ไหทองคำยินดีแฟนคลับของ
ไปเพื่อไป
น้องยูกิ
บ้านของแขกที่เราจะเอาออก
ยินดี
เออยินดีต้อนรับ
ยินดีแฟนคลับ
ยังไม่ตื่นแล้วยังติดต่อไม่ได้
ยินดีต้อนเอาเจ้าใครเนี่ย
ต้องไปรอถึงตีสี่เขาตื่นชาวบ้านเขาตื่นตีสี่
สวัสดีค่ะขายบัตรจ้า
พูดกับเขาหน่อยให้
ซื้อเด้อซื้อ
วิ่งให้เขาแล้วก็คุยขอเรื่อง
ซื้อเด้อ
ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ขายบัตรนะจ้านี่ขายจ้าเป็นแม่ค้าจ้า
คุณกระชายต้องโทรเอง
ใช่
ทีมงานโทรไม่ได้
คือถามว่าทีมงานโทรได้ไหมโทรได้ครับแต่ว่า พี่เองอ่ะอยากจะเข้าไปช่วยน้องๆเขาด้วยเพราะว่าบาง
ซื้อบัตรได้จ้าขายจ้าแม่ค้าขายจ้าผู้ใดอยากซื้อบัตรกดลิงก์เด้อจ้าอยู่ข้างล่างเด้อ ซื้อเด้อซื้อเด้อ
ว่าเฮ้ยมาเถอะเราจะแบบนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแต่
ร้อยสามสิบ
งานทำได้ไหมทีมงานก็ทำได้
ขอบคุณมากๆขนาดแม่ค้ายังไม่รู้ราคาเลย
เขารู้สึกว่า
พี่จันจีราขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงสวัสดี สามพันแปดร้อย คนกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของคุณนิวเมคอัพค่ะ
นะฮะเขาก็พยายามแบบช่วยกันเต็มที่แล้ว
เอา
แล้วการดิวแขกรับเชิญ
สิแต่งบ่นี่
ขึ้นชื่อนะว่าโอ้โหมาถึงทุก
พี่จังไหน
เพิ่นเข้าห้องแล้วด้วยล่ะ
ไม่ยากหรอกครับจริงๆแล้ว
ฮะ แต่งบ่นี่คือจังไหน
ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าจะออก
ซื้อได้จ้าขายจ้าขาย
จะต้องเตรียมตัว
ขายอะไร
เมาแล้ว
สำหรับพี่
เหมาแล้ว
ไม่ต้องเตรียม
เหมาแล้วก็รอในกลุ่มเลยนะครับวันนั้นมีน้องยูกิไหทองคำด้วยนะครับแล้วก็มีน้องแอนอรดี
ไหทองคำ
นะครับทุกคนจะได้เจอน้องแอนอรดีแล้วก็น้องยูกิไหทองคำนะครับผม
ป้า
ไปเอิ้นแฟนคลับน้องยูกิมาซอยกันครับมาเข้ากลุ่ม
แม่ค่ะขายขายบ่
ขาย
ว่าคำถามพี่
ขายยัง
เพียงแต่ว่ามันคือคำตอบของคุณ คำถามคำหนึ่ง
ถามหน่อยแฟนคลับใครซื้อชุดนักมวยมาให้แอนอรดี
ถ้าเขาตอบไม่ดีนะ
ผู้ใดซื้อชุดชกมวยมาให้แอนอรดี
จะกลายเป็นคำถามที่
โอ้ย
มากจะอิมแพคมาก
เมื่อคืนเราใส่มาต้อนรับข่อย
เจ้าก็เว้าไปเนาะเจ้าบ่เข้าใจแฟชั่นเลย
เอามันเหมือนชุดนักมวยหญิง
ไปแล้วเขาตอบมาได้ดีแล้วเข้าเป้า
แฟนคลับ
เมื่อคืนไม่เห็นพูด
มีอะไร ก็จะกลายเป็นคำถามเบาๆมัน
ซื้อไหมคะได้บอกกดลิงก์ที่ปักหมุดนะฮะเหมาได้ครับผมเหมาไปทั้งสองนะครับไปคนเดียวไม่ได้
ไปได้ค่ะ
เอาเหรอ
ลงโซเชียลอีกแล้วทำไงให้แขกเขาเขายอมมารายการเรา เป็นรายการแรกด้วยนะฮะ
คือ ส่วนแรกก็ต้องขอบคุณ
เหมาเรียบร้อยแล้วกดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็โปรโมชั่นของ บอสแคร์แล้วก็ดีล่าสกินก็ยังมีส่งฟรีนะครับจนถึงวันที่สิบสองเมษายนนี้นะครับ
แม่
สำหรับใครที่
มาแต่งแต่งเองดิ
อยากช็อป ครีมอาบน้ำดีราสกินนะครับสามขวด หนึ่งพัน บาทแล้วก็ แชมพู แชมพู บอสแคร์นะครับแชมพูบอสแคร์ทั้ง
นี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าคือถ้ามาเนี่ย
สูตรเคราตินและออร์แกนิกออร์แกนิกสามขวด หนึ่งพัน บาทครับสูตรเคราตินก็ขวดละสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมค่าส่งฟรีนะครับโปรโมชั่นรอบนี้คือค่าส่งฟรีถึง จากวันนี้ถึงวันที่สิบสอง เมษายนนี้นะครับแล้วก็มีมีเสื้อ มีเสื้อด้วยนะฮะซื้อช็อปครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีเสื้อด้วยไปที่เพจบอสแคร์ได้เลยนะครับ
มาตั้งแต่แรก พี่เป็นคนบันเทิงเป็นคนเล่นละครเป็นอะไรมาก่อนก็ตั้งแต่แรกนะใกล้ๆของพี่อะไรเงี้ย
บอยแอนไม่แต่งหน้าเขาสัก ตอนนี้กำลังลองชุดครับผม
คอยเป็นเมียเจ้า ชุดเจ้าสาว ก็บ่ได้ใส
เออ่เลิศอยู่นะเพลงเนี้ย
เอา คนนั้นคนมาฟังอีกเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้แอนอเดียมาร้อง วันนี้เราจะมาถ่าย
พรี
ท่ามกลางแดดแปดสิบองศา
ห้องก็จะรกหน่อยนะคะ
เอา
อืม
ออกตัวก่อนเนาะ
อืม เออเออเออ อืม เป็นงานได้เหรอเนาะ อืม
เออ ห้องก็จะรกหน่อยนะออกตัวก่อนเนาะ
เนี่ยนี่
แต่ความจริงล่ะ
เออ
โอ้ชุดนี้นะคะ นี่ไงพ่ออันนี้สวย
เออนี่สวยนะ
อันนี้อันนี้สวยเอาแม่เราไม่ใส่อะไรข้างในอ่ะ
ไม่มี
เอา มันก็เห็นหัวจุกตัว
ก็ปิดจุก
เห็นไหมเรา
เออปิดแล้วเซ็กซี่ฮะ
มันใหญ่มันใหญ่
ได้นอนหลับบ้างเลยเมื่อเช้านี้เรานอนแต่ตีห้าเลยครับผม
อืมตัวแฟนคลับอีกแล
หกโมง้เหรอ
ว
เอา อารมณ์ดีเนาะอารมณ์ดีผิดปกติ
เจ้าอย่าไปตัวเพิ่นไปตัวแฟนคลับ คุณพ่อน้องนั่งนี่ได้ค่ะ
เออ
คุณพ่อน้อง มาให้กำลังใจช่างเนาะ
เชิญทำเป็นห้องขัง
ทามาแล้วค่ะทุกอย่าง
โอเค
โอเค
ประหยัดไปอีก
นี่ตั้งแต่มือนั่นผุนว่าได้เสียดออกอยู่
บริยูเนียนที่กันจ้า
เฮียนข่อยก็หกไป เมื่อเช้านี่เราก็ได้เอาขยะไปทิ้งไม่ค่อยดิ เราหนาวนะค่ะ
จริง น่ารักจริงๆ คุณก็ไปเจอกันที่ร้อยเอ็ด
เออใช่พี่นิวก็ไปงานร้อยเอ็ด
เนาะ
กลางคืนใช่ไหม
เดี๋ยวพอลูกค้าทวงกันอยู่
พอดีแต่งหน้า
อุ้ยไม่รู้จริง
ไม่วันไหน
แอป
พรุ่งนี้
เราไปงานเล่าบ่
เขาจ้างไปแต่งหน้า
เรื่องเหมือนที่เหนียวแตกเนาะ
เจ็บจมูกอยู่แล้วแม่เนี่ย
ใช่หรอ
อืม กินย้อนกินปลาแดกบ่
พี่บอยดูแลตลอด
แมน
ไม่จะเอาใจติเนาะ
วิทานปลาร้าด้วยเหรอ
แอนอยากกินอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ อยากกินอะไร สั่งเก็บไหม
ฉันนี่ดีเขาแต่ยาอยู่ด้วย
อืม
อยากกินอะไรก็ไม่รู้ว่าฉัน สิว่าโอ้ตายละ
กินบัวลอยบ่
บัวลอยย้ำเนี่ย
อะไรไม่เปิด
แต่ยังไม่ขายจ้า อุ้ยยังไม่ได้แชร์อะไรเลย เจ้าก็ว่าอ่านคอมเมนต์เลย
เอามันยังไม่มีคอมเมนต์มา มีแต่บอกเรื่องชกมวยกันเนี่ยเลย เมื่อคืนแอนอรดีใส่ชุดนักมวยหญิงมานะครับผม ผมก็รู้สึก
มันเป็น sport bra นะยายมันไม่ใช่ชุด
เออเออเออ
ตกใจ
ชกมวยคือ
เออเออ
มันเป็น sport bra คือใส่ยั่วๆไง ผู้ชายได้มาเสาใส่สุดไปยังคือคือจังไปชกมวยจังไปช็อต feel ไปเลยไหม
แล้วหัวหญิงเนาะ
อยากดูวันที่ยี่สิบเก้ามีขายบัตรไหมอ๋อมีครับแอ่าไลฟ์ในกลุ่ม อี พี ที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบเก้ามีไลฟ์นะทุกคนต้องเข้ากลุ่ม กดลิงก์ที่ปักหมุดไปเลยนะครับ
บัตรร้องไหนใครบัตร
ไม่รู้ร้อยร้อยเดียวหรือเปล่าร้อยสิบ
แอนอรดี
แต่มัน
จอใจเกินร้อย
แต่เราจะไปไลฟ์แสดงของวันที่ เท่าไหร่นี่แหละแต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าก็จะไปไลฟ์ในกลุ่ม นั่น
เอาเบาๆนั้น ไทยนั้น
เสร็จแล้ว
เบาๆก็หนีเจ็บดิ
เดี๋ยวบ้าง
เพราะวันนี้มันหยุดหนูนะหนูไม่มีงาน
เอา
นึกอยู่เหรอ
ทำไมมองมาแบบนั้นนะ
เอาไม่มอง
อืม
ฉันรู้เลยฉันจะเอาอันนี้ไปย้อม เอาไปกัดสี
อะไร
มีพฤติกรรมแปลกๆอยู่ คนเฮา <laughs> เออนี่
สวยคือเรา
สวยอยู่นะ
คือไม่ใช่ละมอมแท้
ไปนอกบ้าน
จะไปเฮ็ดสีผมซะข่อยบ่ชิน สีผมมัน
เออ
ดูเป็นมิ่งหยังไหม
เหมือน
มีอะไรเหรอ
เออ เอาสีสมเลย
โอเค นาที่ขาวบอก
เออ ชุดไทยอีสานแต่ว่า ก็ยังไม่ได้สรุปว่าเป็นชุดไหนรอเขาเอามาก่อนแม่เราอ่อนเฮาเฮาเบียงบ่ายปล่อยเบาๆสิแล้วมาเทปเน็บหูสิเลิศบ่
ได้อยู่นะ
หรือว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นกล้วยหอม
มันจะไม่หนีหรอมันร้อนอยู่นะ
หรือว่าเป็นกล้วยหอม
อืม เขาว่าเอาขึ้นหมดจะดีกว่ามันร้อน
โอเคตามผู้ชายแม่
โอเค
เอา
เอาขึ้นหมดเอง
มาแล้ว
แม่เราเชื่อฟังผู้ชายมาเป็นอันดับหนึ่ง
เออ เลิศอยู่แล้วก็ต้องห่วง
เออ
เชื่อเขาโหลด เชื่อเขาแล้วเราจะได้ดีอะ
เจ้าก็สอนหอยยังสี่ล่ะ
เออน่ะ
ไปจังมายุ่งสี่เด้
ฉันมีสมือนีกับพ่อพญายฉันเสือเขา
เราสอนข่อยได้หนิแล้วข่อยถึงมาอยู่จุดจุดนี้
ที่สุด เห็นบอกพญายไปมือฉันไปเห็นงานภูเก็ตนะ พาพญายไปเที่ยวเลย
มอบอคือตาฮักแท้มือนี้
อี พี ยี่สิบสี่ราคาหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปเลยจำง่ายจ้า
คนเมาเหนือ
เดี๋ยวบอยถามเขาก่อนนะครับเอา